สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา นายประวิน ชวนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นผู้แทนรับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ และของขวัญวันเด็ก แก่นักเรียน โรงเรียนวัดพิจารณ์โสภณที่ถูกเพลิงไหม้อาคารเรียน จากผู้แทนคณะครูอาจารย์ นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยสุรนารี และภาคเอกชน ณ โรงเรียนวัดพิจารณ์โสภณ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กลธร ชวนิประสาท คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุรนารี และคณะนักศึกษา ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ เดินทางมามอบเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ จำนวน ยี่สิบ เครื่อง พร้อมอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้โปรเจคเตอร์ รวมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท และภาคเอกชน มอบเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก จำนวน สิบ เครื่อง หนังสือสารานุกรมไทย จำนวน สามสิบเอ็ด เล่ม อุปกรณ์การเรียนการสอน และสื่อการเรียนการสอน จำนวน ห้าสิบ ชุด รวมมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ชุดจานชาม รับประทานอาหาร และของขวัญวันเด็ก แก่นักเรียน โรงเรียนวิทยาโสภณ ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นายประวิน ชวนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวเพิ่มเติมว่า โรงเรียนแห่งนี้ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาคารเรียนเสียหายสองหลัง ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมทั้งภาคเอกชน ได้นำเครื่องคอมพิวเตอร์ และมอบของขวัญสร้างความดีใจให้กับเด็กและผู้ปกครองเป็นอย่างมาก อัศนัยแก้วเวียงเดชถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน